ตอนนี้เราเดินทางมาได้จังหวะที่ง่วงนอนเต็มตัวเต็มที่แล้ว เมื่อกี้อาร์มก็เข้ามาจอดนอนในปั๊มปตท.นะฮะ ก็จะมาจอดนอนแล้วปรากฏว่าเราก็จอดในลายอย่างที่อาร์มขึ้นภาพนะครับนะเราจอดลายนี้ ก็ปรากฏว่ามีน้องๆพนักงานมาบอกว่า อ้ายจอดนอนบ่ว่าสิจอดนอนไหมเหมือนกันผมบอกว่าจอดนอนครับ ตอนแรกนึกว่าจะไล่เราซะแล้ว ก็เลยบอกว่างั้นถ้าพี่จะจอดนอนพี่เข้าหันหน้าเข้าศูนย์อาหารเลยได้ไหมว่างั้นหันหน้าเข้าศูนย์อาหารทำไมพี่ทำไมต้องขยับอย่างเงี้ยตอนนี้ก็ได้ไหมลานกว้างดีเงี้ยเพราะว่ารถผมยาว12เมตรเนาะทีนี้เขาก็บอกว่าถ้าพี่จอดตรงนี้เดี๋ยวรถพ่วงเขาจะมาจอดด้วยว่างั้นผมก็เลยแต่อาร์มก็ไม่ได้ตอบโต้อะไรเขานะแต่เราก็รู้สึกว่าทำไมรถคนอื่นมาจอดนอนด้วยไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยคือมันอาร์มคิดว่ามันปั๊มมันน่าจะเป็นคือจริงอยู่ว่าส่วนบุคคลแต่ว่าเวลาพักผ่อนเวลาหลับนอนเนื่องจากปั๊มก็ไม่ได้ใช้พื้นที่อะไรอยู่แล้วถูกไหมครับมันกลางคืนเนาะแต่ถ้าเกิดเป็นกลางวันแล้วมีรถใหญ่มาจอดแล้วทำให้ลูกค้ามันเขาอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็พอเข้าใจแต่พี่ๆรถบรรทุกไม่มีใครมาจอดนอนกลางวันหรอกครับอาศัยว่าได้จอดพักผ่อนกลางคืนอาศัยว่าถ้าไปจอดริมถนนริมข้างทางเกิดมีคนมาชนท้ายเกิดมีคนมาปล้นมาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคนล้วนรักชีวิตตัวเองแม้แต่อาร์มเองวันนี้ก็นะฮะรักชีวิตตัวเองไม่อยากไปนอนแบบริมถนนถ้ามีจุดพักรถใหญ่ๆเราก็จะไปจอดจุดนั้นอย่างเรามีปั๊มน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยเราก็คิดว่ามันปลอดภัยมีกล้องวงจรปิดมีคนเข้าคนออกนะฮะเราก็คือจะจอดจุดที่มีคนพลุกพล่านก็อย่างเช่นปั๊มน้ำมันปตท.นะครับที่อาร์มรู้สึกมั่นใจแล้วเราก็จอดรถแล้วเราก็นอนหลับแบบหลับสนิทอะไม่ได้กังวลอะไรแต่ก็แปลกใจนะว่าจริงๆน่าจะเปลี่ยนนโยบายใหม่นะแนะนำว่าปตท.ทุกสาขาทั่วประเทศก็น่าจะพอจะอนุโลมได้หน่อยอะไรเงี้ยหมายถึงช่วงกลางคืนนะช่วงกลางคืนอะไรเงี้ยนะกลางคืนก็ให้รถพี่ๆรถบรรทุกรถอะไรถ้าพื้นที่ปั๊มน้ำมันมันใหญ่ก็ให้เขาได้พักผ่อนได้อาศัยได้หลับหูหลับตาเพื่อที่จะเติมแรงแล้วก็ตื่นแล้วก็ขับรถได้ไปต่อนะครับแต่วันนี้ก็นึกว่าจะโดนไล่แล้วแต่ก็ยังได้นอนอยู่นะครับเตรียมตัวนอนครับฝันดีครับทุกคนนอนละนอนรถวันนี้เราห่มผ้าก่อน <laughs> นอนครับเอาลืมปิดไฟปิดไฟก่อน